เราอยู่กับ กองหน้าตัวสำคัญของราษีไศลครับช่วยพูดถึงเกมในวันนี้ครับสุภาพเมืองจันทร์
ก็เป็นเกมที่ กดดันนะครับตื่นเต้นทุกจังหวะเลยก็ ขอบคุณที่ช่วยกันเล่นนะครับทีมเราก็ช่วยทำงานกันได้ดีครับผม
พูดถึงฟอร์มตัวเองที่เล่นในวันนี้หน่อยครับ
ก็พอใจครับพอใจที่ ทำแอสซิสต์ให้น้องๆยิงแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำได้ครับ
พูดถึงแนวทางการพัฒนาตัวเองที่เลื่อนขั้นมาเล่นไทยแลนด์ลีก 3 ครับ
ก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับผมจะพยายามฝึกซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับ แล้วก็ จะ พัฒนาขึ้นครับกว่าเดิมครับ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวราษีไศลครับ
ก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณแฟนบอลราศีทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็เราก็ทำให้ทุกคนมีความสุขครับวันนี้เราขึ้นที่3ได้ครับขอบคุณครับ
จากที่แข่งขันในสนามร้อยเอ็ด2 ครั้งแล้วนะครับวันนี้เป็นครั้งที่2เป็นนัดชิงชนะเลิศเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
พูดถึงบรรยากาศในสนามเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นครับตื่นเต้นครับ ก็ต้องขอบคุณทุก แฟนบอลร้อยเอ็ดด้วยครับที่มา ทำบรรยากาศให้มันมีสีสันมากขึ้นครับ
แฟนบอลร้อยเอ็ดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นแฟนบอลที่น่ารักครับ ให้กำลังใจกองเชียร์ก็เป็นไปตามเกมครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ร้อยเอ็ด สู้ในไทยแลนด์เมเจอร์ลีกปีหน้าด้วยครับ
ทราบข่าวว่ามีทีมใหญ่ๆ ดิวข้อเสนอมาจริงไหมครับ
ยังไม่มีครับผมยังไม่มีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ